อันนี้เขามีกฎให้ แต่เขารู้ไหมคะว่าเราจับไปเท่าไหร่ ขออนุญาตถามค่ะ อันนี้บีจะตอบเท่าที่บีรู้นะคะ คือบีก็ถามสามีมาเหมือนกัน บีถามสามีว่าบีจับปูมาขายได้ไหม สามีบอกว่าจับได้ไม่ผิดกฎหมาย แล้วไม่ใช่เฉพาะบีนะคะที่ไปจับปูอยู่ทุกคืนนี้คนญี่ปุ่นก็ไป แต่กฎหมายที่ญี่ปุ่นกำหนดก็คือ ถ้าเราจะจับปูแล้วเอาไปวางขายตามห้างสรรพสินค้า ถ้าเราจะทำแบบนั้นเราต้องมีใบอนุญาต เราต้องเป็นชาวประมงนะคะ แล้วชาวประมงคนญี่ปุ่นแถวบ้านบีเขาจะจับปูโดยวิธีการตั้งเน็ตไว้นะคะ เหมือนกับที่บ้านบีเขาเรียกว่าแน่งอะ ตั้งตาข่ายไว้ในแม่น้ำแล้วก็ใส่ทุ่นลอยไว้ แต่บางคนก็ทำเป็นกรงนะคะ เป็นไซเป็นอันนี้ไปดักเอาปู แต่บางคนก็ใส่เป็นเน็ต อันนี้บีเคยเห็นเขาแล้วนะคะ ตอนไปยกเน็ตแล้วมีปูติดมา โอ้โห อยากไปด้วยมากเลย แต่ชาวประมงที่จะไปทำแบบนี้ได้ต้องขับเรือไปทำ แล้วที่ประเทศญี่ปุ่นถ้าใครจะขับเรือได้ก็ต้องมีใบอนุญาตเช่นกันค่ะ จริงๆ ถ้าถามว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราจับไปเท่าไหร่เขากำหนดไหม เขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าจับได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลย อย่างที่บีเคยบอกว่าบีไม่จับปูที่มีไข่หน้าท้อง แต่ทุกวันนี้นะคะ ถึงบีจะไม่จับคนญี่ปุ่นเขาก็จับกัน บีก็บอกคนที่ทำงานว่าบีไปตกปูทุกวันเนี่ยเจอแต่คนญี่ปุ่น ปูที่มีไข่อะบีไม่อยากจับเพราะว่าบีอยากปล่อยให้มันไปไข่ต่อ แต่ว่าคนญี่ปุ่นที่เขาเดินตามมาทีหลังเขาก็มาจับไปหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าใช่คนญี่ปุ่นเขากินกันไข่มันอร่อย บีก็มาคิดในใจมันลำตี้ไหน กิ๋นเข้าไปก๊ายแต่เยียวเยียว หาความอร่อยจากตัวไข่ไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าปูตัวเมียที่มีไข่แบบเนี้ยเนื้อเขาอร่อยมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ปูที่มีไข่หน้าท้อง เมื่อคืนก็เหมือนกันค่ะ บีไปคนเดียว บีตกไปตกมาประมาณ 1 ชั่วโมงก็มีคนญี่ปุ่นขับรถมาคันหนึ่ง เขามาลาดตระเวนดูตรงที่บีอยู่ พอเขาเห็นบีเดินตกปูอยู่เขาก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ขับรถไป แต่บีไม่ได้ตกปูอยู่ที่เดิมไงคะ บีต้องเดินหาปูแล้วบีก็ไปเจอกับเขา เขาลงรถมาตกปูกันเจ็ดคนทุกคน คือน่าจะมากันทั้งครอบครัวเลยแหละ มีทั้งคุณตาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกหลานอีกสองสามคน แต่อย่างที่บีเคยบอกนะคะ คนญี่ปุ่นที่มาตกปูแบบนี้เขาไม่ได้ใช้เน็ต ก็คือเขาใช้ที่ตักเอา โอกาสมันจะได้คือ 50-50 แล้วที่สำคัญปูไข่ที่บีไม่ได้เก็บมาที่ไข่ยังเป็นสีเหลืองอะ่ะเขาก็ตักเอาไปหมดเลย แต่ถ้าปูตัวไหนถ้าไข่เริ่มเป็นสีเทาเริ่มเป็นสีน้ำตาลก็คือมันใกล้จะวางไข่แล้ว อันนั้นก็ไม่มีใครตัก เมื่อคืนบีเจออยู่สามตัวนะคะ ตัวใหญ่ ๆ แบบนั้นอะเมื่อคืนนะคะ คนญี่ปุ่นที่มากันเจ็ดคนอะเขาเดินไปเจอปูตัวใหญ่แล้วเขาก็พูดว่า めっちゃでかい หมายถึงว่าโคตรใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วผู้ชายคนนึงเขาก็พูดว่า やばい やばい やばいสำเนียงเขาเหมือนกับว่าเสียดายเสียดายอะไรประมาณนี้เลยค่ะ อย่างที่บีบอกเขาใช้ที่ตักตักเอาอย่างเดียวก็คือมันไม่สามารถตักได้ เขาก็เลยพากันเสียดาย แต่ว่าบีก็อยู่แถวๆนั้นแหละ แต่ไม่ได้อยู่ตรงที่เขาอยู่ บีก็ได้ยินแล้วนะคะ ที่เขาพูดมาว่าประมาณว่าเออเสียดายอะไรแบบนี้ที่ตักไม่ได้ บีก็เลยจัดการเดินไปดูเลยค่ะ <laughs> แล้วบีก็ไปเจอปูตัวที่เขาบอกว่าเดก้ายอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ ผลสุดท้ายนะคะบีก็ตักมา เสร็จเราเข้าล็อกไอ้ก้อน ถ้าใครอยากจะสั่งปูสามารถทักมาทางเพจได้เลยนะคะ